ผ่านไปอีก1ปีนะจ๊ะของเทศกาลคริสต์มาส เมื่อวานก็ป้ากว่าจะเข้าบ้านก็ประมาณ5 ทุ่มออกบ้านตั้งแต่4 โมงเย็น เธอเอ๋ยก็เลยไม่มีเวลามาทำคลิปหรือว่า มาเล่าข่าวหรือว่ามาสารแหน่เรื่องของใครนะคะ ในบ้านแดงปกติป้าจะไลฟ์ทุกวันป้าก็เลยต้องหยุด เพราะว่ากลับมาก็ดึกแล้ว ก็ธรรมดาแหละเทศกาลป้าก็ไม่ได้ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าก็เนาะประเพณีเขาละเนาะ อยู่บ้าน เขาเข้าตามเมืองหลิวก็หลิวตาตาม ก็ไปกินไปฉลองตาม traditional ประเพณีของเขาอยู่อย่างนี้แหละ อยู่มากี่ปีก็อย่างนี้แหละ ทุกปีก็เหมือนเดิมนะคะ แต่ก็นั่นแหละที่ดีก็คือได้นั่นได้นี่แลกเปลี่ยนของขวัญของรางวัลกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะป้าก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะพี่ลีน่าจาก USA นะคะ เป็น FC ผู้ใหญ่ใจดีในแอปแดงของป้านะคะก็ได้ฝากเงิน ของขวัญคริสต์มาสมาให้ป้าตั้ง250 ยูโรนะคะ กราบขอบพระคุณพี่ลีน่ามากเลยนะคะขอให้สุขภาพพี่ลีน่าแข็งแรงมีความสุข เทรดหุ้นก็หุ้นขึ้น ขึ้นกำไร ดีงามก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่ support และ อยู่เป็นแฟนรายการของหนิงมาเนิ่นนานเป็นโอ้ยสิบปีแล้วมั้ง ก็กราบขอบพระคุณมากเลยนะคะ FC ผู้ใหญ่ใจดีที่น่ารักของหนิง ขอบพระคุณมากเลยค่ะแล้วก็ จากแฟนเพจน่ารักมากเลยน้องโบเราคุยกันได้หลายเดือนละตั้งแต่ป้ามาทำเพจนะคะ ป้าทำเพจเกี่ยวกับเป็นพื้นที่สาระแนทั่วไปนะแต่สาระสำคัญส่วนใหญ่เพจป้าเนี่ยก็จะลง เรื่องราวเกี่ยวกับ ความเคลื่อนไหวของวงการหมอลำดราม่านะคะหมอลำวงอื่นป้าก็ไม่ค่อยได้ไปตามติดเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการนำเสนอเรื่องของ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็แพรวพราวแสงทองเป็นส่วนใหญ่ หลักๆก็ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรที่เป็นสาระหรอกส่วนใหญ่ก็ ป้าก็จะแชร์เป็นพื้นที่ที่มาระบายมาโพสต์มาคอมเมนต์กับ บรรดาคนที่เห็นด้วยกับเราแล้วก็เห็นต่างกับเรา เพราะว่าดราม่าหมอลำของแพรวพราวแสงทองเนี่ย มีมานานแล้วแต่มันไม่ค่อยมีใครที่จะเปิดพื้นที่ให้กับFC ฝั่งแพรวพราวเขามากนักนะคะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็น FC พลังเงียบ เป็น FC พลังเงียบเพราะว่ามันก็ต้องยอมรับว่าฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเขามีฐานคนฟังเยอะกว่า ฐานคนติดตามมากกว่าและฐานแฟนคลับเยอะกว่าเพราะฉะนั้นแฟนคลับฝั่งแพรวพราวเนี่ยก็แทบจะไม่มีพื้นที่อะไรนะเพราะฉะนั้นป้าก็จึงเลือกข้าง นะฮะปกติแล้วป้าก็เป็นกลางนี่แหละปกติ วิพากษ์วิจารณ์ทั้งฝั่งแพรวพราวแล้วก็ทั้งฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แต่ทีเนี้ยป้ามาเล็งเห็นตรงที่ว่า ป้าเห็นใจฝั่งแพรวพราวเขาตรงที่ว่าเขาพวกน้อยเขาแทบไม่เคยมีใคร เปิดพื้นที่เขาเลยเพราะอะไรรู้ไหมแฟนคลับเขาน่ะก็เป็นพวกแฟนคลับพลังเงียบ เพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะไป สู้รบตบมืออะไรกับแฟนคลับฝั่งนู้นเพราะฝั่งนู้นเนี่ยเขาพวกเยอะพวกมากลากไปอ่ะเนาะฝั่งนี้พูดอะไรนิดอะไรหน่อยก็จะโดนโจมตีจะโดนแขวนโดนเอาไปประจานจนเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีความกันเต็มไปหมด และอีกอย่างเรื่องราวของแพรวพราวเนี่ย มันผ่านมา2 ปีกว่าแล้วไม่ว่าแพรวพราวเขาจะทำอะไรเขาจะหยิบจับอะไร ทุกคนก็ไปลุมด่าเขาตลอดด่าแบบ ด่าเหมือนไปโกรธกันมาเป็น10 ชาติ20 ชาติก็ไม่ปาน ทั้งๆที่เรื่องระหว่างแพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวเขา2 คนแล้วมันจบกันนานแล้ว กลายเป็นว่าต้องไปนั่งรื้อฟื้นวนไปวนมาเพื่อจะโยนบาปให้กับ ฝั่งแพรวพราวเขาตลอด ไม่ว่าจะเป็นการงานแสดงก็ไปจุนจ้านไปขัดแข้งขัดขาเขาเดินทางไปต่างประเทศก็ไปกลั่นแกล้งไปแจ้ง immigration แจ้งตม.ทำนู่นทำนี่คือไปสร้างความเดือดร้อน ให้เขาตลอดทั้งที่มันควรจะอยู่ใครอยู่มันนะคะเพราะฉะนั้นป้าก็พื้นที่ป้าเนี่ยบอกตรงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับแพรวพราวหรอกเพราะป้าไม่ได้เป็นแฟนคลับหมอลำ แต่เป็นพื้นที่สำหรับคนที่มีแนวคิด เดียวกับเราแล้วก็ฝั่ง FC ที่เขาไม่มีพื้นที่ไป คุยกันหรือว่าเขาเรียกว่าไปโสเลกันเขาก็ไปรวมตัวที่เพจป้า จะเป็นส่วนใหญ่ก็ ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วก็คนที่ทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเห็นต่าง ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะ แต่ทีนี้อยากจะฝากเอาไว้ว่ากรุณาแสดงความคิดเห็น อย่างมีสติเพราะว่าถ้าเราไปพาดพิงใครอ่ะ ถ้ามึงด่ากูอ่ะมึงด่าไปเหอะเพราะกูไม่แจ้งใครอยู่แล้วในประเทศไทยเนี่ยกูแจ้งไม่ได้แต่อย่าแหลมก็แล้วกันอีพวกอยู่ยุโรปเนี่ยเพราะกูก็เอาเหมือนกันถ้าไปล้ำเส้นกูในเรื่องส่วนตัวกูอะไรเยอะแยะด่ากูนะมึงด่าไปเหอะกูไม่ซีเรียสเดี๋ยวกูก็ด่ากลับเอง นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับฝั่งแพรวพราวที่เป็น FC พลังเงียบในเพจป้า แล้วป้าก็ได้มิตรภาพดีๆเยอะเลยนะคะแฟนคลับไม่ได้เกี่ยวกับแพรวพราวนะ แฟนคลับที่เขาเข้ามา เป็น FC ป้าในเพจเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็แค่ชื่นชอบในแนวคิดของเรา แล้วก็มีแนวคิดเดียวกับเราก็เลยมาคุยกันมาอะไรกัน แล้วก็มีมา support ป้าอยู่เรื่อยนะฮะก็มีคนนั้นคนนี้เขาก็ ส่งกำลังใจมาให้ส่งรางวัลเป็นสติกเกอร์เป็น พวงมาลัยเป็นอะไรก็แล้วแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะก็เป็นมิตรภาพที่ดีๆนะคะอยากจะให้อยู่กันอย่างนี้ไปนานๆรวมทั้งมิตรภาพ ของ FC ในแอปแดงด้วยทั้งคนที่ตบรางวัลและคนที่ตามฟัง ทุกคนมีคุณค่าเท่ากันนะจ๊ะเสร็จแล้วคนที่ตามในเพจนี้เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเนี่ยมันจะปีใหม่แล้วมันใกล้ปีใหม่แล้วก็อยากจะให้ ทุกคนน่ะเม้นอย่างมีสตินะใช้โซเชียลอย่างมีสติ ใช้โซเชียลยังไงไม่ให้เป็นคดีนะคะเพราะตอนนี้ก็อย่างที่เห็นน่ะแพรวพราวแล้วก็น้องซันพงศธรเนี่ยเขาก็เดินหน้า ใส่เขาเรียกว่า เดินหน้าเต็มสูบเต็มร้อยในการ ดำเนินการฟ้องร้องหรือว่าแจ้งความกับผู้ที่ไปหมิ่นประมาทด่าทอใส่ร้ายป้ายสีในวงแพรวพราวแสงทองแล้วก็กับน้องสันพงศธรว่าที่สามีของเขาอะเนาะ เขาก็เดินหน้าผิดเต็มที่รวมทั้งแฟนคลับที่เป็น FC ของป้าหรือว่าเป็นแฟนเพจของป้าเนี่ยเขาก็ไม่น้อยหน้าจ้ะ อย่างล่าสุดน่ะก็อย่างที่เห็นนั่นแหละมีการโดนเอาไปแขวนนะคะก็เป็น FC ในเพจป้าคนหนึ่งเหมือนกันคุณวนิดานะถ้าป้าอ่านชื่อผิดก็ขอโทษด้วย ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละล่าสุดเขาก็มีการแจ้งความไปประมาณเป็น8รายถึง10รายนะคะเพราะฉะนั้นน่ะตั้งสติ เวลาจะไปเม้นอะไรจะไปละเมิดใครเนี่ย ดูดีๆนะก็อย่างที่ทุกคนเห็นเวลาป้าเนี่ยแชร์อะไรของใครมา ทุกคนบอกว่าป้าเนี่ยทำไมไปเบลอหน้าทำไมไปเบลอชื่อทำไม คือป้าจำเป็นต้องเบลอนะเพราะว่ามันจะมีผลกับพวกยูที่มาเม้นกันไง เบลอชื่อเบลอหน้าไว้จะได้ไม่โดนเข้าไปแจ้งพรบคอมพิวเตอร์หรืออะไรต่างๆเม้นแบบไม่ให้เข้าข่ายนะก็จะเตือนไว้ด้วยเนาะทุกคนน่ะนะ จะมาเลียนแบบป้าไม่ได้นะเพราะว่าป้าเนี่ย ใครเขาก็ไม่มาบินข้ามฟ้ามาแจ้งความมาฟ้องอะไรกันหรอกเพราะว่าป้า วิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตฟ้องกันยากที่ต่างประเทศเนี่ยเพราะป้าไม่ได้ไป ใส่ร้ายป้ายสีอะไรใครไงก็โพสต์ตามเนื้อหาข่าวที่มันเป็นน่ะเนาะ ก็ขอบคุณน้องโบอังกฤษด้วยเนาะฝากไอ้คริสต์มาสมาให้ป้าตั้ง 5,000 บาท แล้วก่อนหน้านั้นน่ะน้องโบก็ support ป้ามาโดยตลอดเนาะ น่ารักมากเลยน้องโบแล้วก็ FC อีกหลายคน ที่ support ป้ามาเนาะป้าไม่ได้เอ่ยชื่อทั้งหมดก็ต้องขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงในช่วงเทศกาลเนาะมีความสุขกันทั่วๆนะคะ กินอิ่มฉลองกันอย่างมีความสุขแล้วก็เม้นอย่างมีสติฝากไปด้วยเนาะ สวัสดีจ้า ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า